เรามากินแหนมหมูกันจ้า นี่แหนมหมู ส้มๆ เปรี้ยวๆ คือว่าสิกินกี่โมงจ้า
อร่อยจังเลย อร่อย
โค้ก อร่อย
อ้าว ผมไปกินก่อน
กินอยู่ แม่กินอยู่
เรามากินขนมกันเจ้า พี่ๆ ทุกคน แซ่บๆ กันเจ้า ปี้แพรไปส่งแม่ปี้แพรมาที่ ไปส่งแม่ปี้แพรไปตลาดนัดค่ะ ไปซื้ออะไรกินนะคะ มาค่ะ ยั่วๆ จ้า แป้งดีนุ่ม นุ่มหนับ ยั่วๆ จ้า อร่อยมาก ชมพูจ้า ลองไฟด้วยนะจ๊ะ มาค่ะพี่ๆ ทุกคน เรามากินเฟรนช์ฟรายทอดกันจ้า เห็นกี่โมงเอ่ย ใต้คอมเมนต์ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วย เติมซอสด้วยนะคะ เฟรนช์ฟราย ยั่วๆ จ้า เติมไฟด้วยนะจ๊ะ เรามากินแหนมหมูกันจ้า นี่แหนมหมู ส้มๆ เปรี้ยวๆ คือว่าสิกินกี่โมงจ้า
อร่อยจังเลย อร่อย
โค้ก อร่อย
อ้าว ให้กินก่อน
กินอยู่ แม่กินอยู่
อื้อหือ